สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 4 ตุลาคมนะครับ เรามาวางแผนเทรดกันนะครับ ต้องขออภัยด้วยเมื่อวานไฟดับเนาะมาอยู่ต่างจังหวัดนี่ไฟดับบ่อยมากเลยนะครับ <laughs> โอเค เริ่มกันที่ ทองคำ time frame 4 ชั่วโมงนะ เมื่อวานนี้เขาก็ยัง sideway เป็นกลุ่มก้อนตรงนี้อยู่นะครับแต่ว่า ถ้าให้ วางแผนนะ ผมคิดว่าไอโซนที่เขามีการย่อเด้ง แล้วก็มีการย่อลงมาอีกทีนึงเนี่ย น่าจะเป็น correction นะ ถ้าผมให้เป็น correction ก็น่าจะเป็นประเภท แฟตอะถ้าผมคิดนะ A B C เนี่ยแหละ น่าเป็น A B C นะครับ เพราะอะไรผมถึงคิดแบบนี้ เพราะว่าโดยปกติอะเวลาที่ราคาเขามีการ ทำเป็น impulse หรือ imbalance ขึ้นมาอย่างเงี้ยเขามักมีการพักตัวนะครับ ทีนี้การพักตัวมันก็มี 3 รูปแบบแล้วก็แถมพิเศษอีก 1 รูปแบบก็คือ standard correction อ่ะ มี flat มี zigzag แล้วก็มี triangle ใช่ป่ะ แล้วมันมีพวก non standard last x wave ซึ่งไม่น่าเกิดขึ้นบ่อยอ่ะ เออไว้ง่าย เพราะฉะนั้นเราก็มองพวก standard correction ก่อน ทีนี้เราลองมาดูว่า standard correction อ่ะการสะสมราคาของเขาอ่ะ เป็นประเภทไหน ถ้ามัน rebound B ขึ้นไปเกิน 61.8 มันก็น่าจะเป็นแฟต ตัดไอตัว zigzag ออกไป ก็น่าจะเป็น flat กับ triangle ใช่ไหมอ่ะ ทีนี้เราลองมาดูดิ มันเป็นแบบไหน ถ้าสมมติว่ามันย่อลงมาแค่นี้ อ่ะ มันก็ยังเป็น แฟตได้อยู่ แต่เป็นแฟตประเภทอะไร ประเภท C สั้นใช่ไหม ถ้าสมมุติว่าในเคสที่1อ่ะเราแบ่งเป็น สัก 2-3 เคสนะ ในเคสที่1อ่ะเดี๋ยวเราเขียนก่อนเนาะ ในเคสที่1เนี่ยเป็น C สั้น ก็คือเป็น A B C เขาก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้เลยนะครับ ก็คือขึ้นไปได้เลย เพราะว่าเขาจบ C แล้ว C มัน สั้นกว่า B เนาะลงมาไม่ต่ำกว่า A อันนี้เป็นเคสที่1นะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันจะใช่ไหม โดยปกติผมไม่ค่อยเห็นนะไอ้ C สั้นเนี่ยนะ เกิดขึ้นได้แต่น้อยนะครับ เกิดขึ้นได้แต่น้อย ทีนี้ถ้าสมมติว่าเป็นแฟตปกติเป็นในกรณีที่แฟตปกตินี่ C เนี่ยมันมักจะต่ำกว่า A นะครับ ก็คือว่าเราก็วัด C เทียบกับ B นะครับ C เทียบกับ B C มันต้องยาวกว่า B และก็อยู่ต่ำกว่า A ด้วย เราก็วัดนี่ B โดยใช้ Fibo Retracement ที่เป็นแบบ expansion นั่นแหละ เออ เอาไว้ง่าย เดี๋ยวดูนะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเค ทีนี้ โดยปกติอะแฟตอะนะครับ C เนี่ยมันจะต่ำกว่า A ได้ ก็คือมีทั้งแบบที่แบบว่าเท่ากับ A เลยก็คืออยู่ที่ 100%เนี่ยก็อาจจะลงมาที่ 26 24 ฉลับนิดหน่อยได้นะครับ แล้วก็ขึ้นต่อได้เลย กับไม่เกิน 161.8 เป็น elongate flat นะ ซึ่งมันก็จะอยู่ประมาณเนี้ยโซนอยู่แถว 138.2 จนถึง 161.8 มันก็มีโอกาสที่จะลงมาหาแนว fair value gap ตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้น ใครที่มองเรื่องของการพักตัวแล้วก็ทำ low ใหม่ หมายถึงว่าทำ low ต่ำกว่า A ที่ 2,624 เนี่ย อาจจะต้องมองโซนนี้นะ โซน 2,606 หรือว่าโซน 2,600 แต่ว่าไม่ต่ำกว่าโซน 2,600 594 นะครับถ้ามันเกินนี้ ถ้าสมมุติว่ามันลงเกิน 161.8 ลงมาเนี่ย ไม่ใช่แฟตแล้ว มันอาจจะเป็นอย่างอื่น อาจจะเป็นตรงนี้เป็น 1 wave 1ตรงนี้เป็น wave 2ไอ้ที่ลงมาเนี่ยคือ wave 3แล้วเดี๋ยวมี 4 มี 5 ลงไปอีกนะอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ก็คือข้อจำกัดของแฟตถ้าเรามองว่าเป็นแฟตไม่ควรจะเกิน 2,594 95 ประมาณนี้ไม่เกินนะครับฉลับได้นิดหน่อยแต่ไม่ควรเกินนี้ ถ้าเกินนี้ต้องระวังการเป็น wave 3ก็คือเดี๋ยวลงต่อนะครับอ่ะทีนี้เราได้ 2 เคสแล้วใช่ไหมเคสที่แบบว่า C จบตรงนี้จบตรงนี้เลย ผมก็ไม่รู้ว่าจบหรือยังนะ จบตรงนี้เลยเป็น C จบตรงนี้แล้วเดี๋ยวขึ้นต่อไปเลยกับเดี๋ยวเขาลงมาหาแนว fair value gap ก่อนนะนี่เป็นเคสที่ 2 ส่วนเคสที่ 3 ไอประเภทที่เป็น A B C D E อ่ะก็คือเป็น A B C D E แล้วเดี๋ยวค่อยไปต่อนะมันจะไม่ลงนะ เพราะว่าไอสามเหลี่ยมเนี่ยมันเป็น continuation pattern นะครับ ก็คือเป็น A B C D E แล้วก็คือเขามาทางไหนอ่ะเดี๋ยวเขาไปทางเดิมนะเขาจะไม่แบบว่าจบแล้วลงต่อนี้ไม่ใช่นะ แสดงว่าเรานับผิดนะครับนี่เราก็ต้องลากเส้นแบบนี้ไป ผมไม่รู้ว่าเฮ้ยตกลงว่ามันจะเป็นอะไรกันแน่ แต่ว่าเดี๋ยวเราให้ดูพฤติกรรมเขานะ ถ้าเขายัง sideway แล้วทำเหมือนสามเหลี่ยมเนี่ย เราให้ตีกรอบสามเหลี่ยมไว้ แล้วถ้าเขาจบสามเหลี่ยมปุ๊บเขามีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะครับถ้าเป็นทั้งแฟตแล้วก็เป็นทั้งสามเหลี่ยมเนี่ย มีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้ ยกเว้นว่าเขาเป็น 1 ตรงนี้เป็นเวฟ1แล้วก็เอาเขียนดีๆหน่อย ยกเว้นเขาเป็น wave 1ตรงนี้เนาะแล้วก็เป็น wave 2ตรงนี้เนาะมันจะลงลึกหน่อยอะลงประมาณว่าทำ wave 3เดี๋ยวเราอาจจะต้องมาวัดกันนะ น่าจะเป็นสัปดาห์หน้า ถ้าลงใน non-farm คืนนี้นะ ทุ่มครึ่งแบบลงแบบหลุดร้อยไอ้2,594เนี่ย น่าจะเป็น wave 3เพื่อนๆต้องระวังให้ดีนะ เดี๋ยวมี 4 แล้วเดี๋ยวมี 5 อีกทีหนึ่งนะครับโอเค ทีนี้เราไปดูใน time frame นี่เราได้ไอเดียนะ ไอเดียการเทรดเป็นการวางแผนแบบภาพกว้างๆใน time frame 4 ชั่วโมง เดี๋ยวเราไปย่อยดู time frame 1 ชั่วโมงว่า เฮ้ย ถ้ามันเป็นแบบนั้นอ่ะ เราจะเทรดยังไงนะอ่ะถ้าเป็น time frame 1 ชั่วโมง ถ้าสมมุติว่าเป็น ABC อ่ะ ตรงนี้ก็คือเป็น ตรงเนี้ย low เนี่ยเป็น A ขึ้นมาเนี่ยเป็น B แล้วเดี๋ยวอาจจะลงมาเป็น C นะครับอ่ะทีนี้ถ้าสมมุติว่าเขาคืนนี้เขามีข่าว non-farm เขาขึ้นไม่เกิน B เขาอาจจะฉลับขึ้นไปเหนือ equal high ตรงนี้ ใช้โซน supply zone ตรงนี้ แล้วลงไปหา C อย่างนี้ก็เป็นไปได้นะครับ เราก็ต้องดูเรื่องของพวก liquidity อ่ะที่เป็นแบบว่าโซน liquidity อ่ะอย่างเช่นพวก supply ตรงนี้ไว้นะครับ ถ้าเขาจะมาใช้ เพราะว่ามันมีแนว inducement หลอกเราไว้ใช่ไหม เมื่อวานก็หลอกเราทีหนึ่งแล้ว มี equal high ตรงนี้ แล้วก็มี equal low ใช่ป่ะ เมื่อวานเขาหลอกเรายังไง เขาหลอกลงมากิน liquidity ที่ต่ำกว่า equal low เห็นไหมเนี่ย ไอ้ตรง demand zone ตรงแถว 2,634 2,640 เนี่ย เขาทำไส้ลงมา แล้วเขาก็กลับขึ้นมาเห็นไหม อันนี้คือการทำแนวรับหลอกโดยที่มี equal low ตรงนี้เป็นแนวรับหลอก แล้วก็ลงมาทำไส้ ใคร follow buy เอ้ยใคร follow sell ลงมาน่าจะช้ำใจนะครับ เพราะว่าโดนดึงกลับนะ มีเวลาเราสังเกตเห็นพวกมี low ที่มันเท่ากันที่เราเรียกว่า equal low หรือว่า double bottom หรือที่มันมี high ที่มันเท่ากันหรือ equal high หรือ double top เนี่ย เราอย่าไป follow buy follow sell นะ มันมีการดึงกลับได้ อย่างเนี้ย ไอแนว supply zone ที่ใกล้ๆ equal high เนี่ย มีโอกาสที่เขาจะฉลับขึ้นมา เคลียร์ liquidity เหนือ equal high แล้วลงต่อเหมือนที่เขาทำกับเมื่อคืนได้นะครับ ก็คือฉลับ low แล้วก็ขึ้นต่ออย่างเงี้ย ถ้าใครจะวางแผนเทรด ผมแนะนำว่า sell ที่ตรง supply นี่แหละ เพราะว่า stop loss เราไม่ไกลนะครับ stop loss เราเหนือ high นี้ขึ้นไปก็ sell ถ้าสมมุติราคาเขาขึ้นมาที่ 2666.5 หรือ 73 เนี่ยเราก็ sell ไปฟึบเราก็คาดหวังว่า 1 TP 1 นะ ที่ low ตรงนี้ก่อนนะ TP 1 แค่นี้เราก็ได้ โอ้ กี่เหรียญเนี่ย จาก 70 มา 40 นี่ก็ 30 กว่าเหรียญก็พอแล้วล่ะนะ ผมคิดว่าก็ได้เราได้อยู่นะ แต่ถ้าใครมีหลายไม้อ่ะ TP 2 ที่ตรงนี้ก็คือเผื่อว่าเขาเป็น correction flat ที่ประเภท C เท่ากับ B นะครับ หรือลงไปข้างล่างเออลงไปแถว 2,600 เนี่ย ตรงเนี้ยที่เราคุยกันที่ time frame 4 ชั่วโมงก็คือ 138.2 ถึง 160.8 ของ B นะที่เราวัด Fibo expansion ลงมานะครับนะอันนี้ก็เป็น TP 3 ที่ 2,600 นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นแผนนะ ถ้าผมมองแบบนี้นะครับ แต่ถ้ามันไม่ใช่ มันโดน stop loss ขึ้นไปนี่ก็แสดงว่า C มันจบตรงนี้แล้ว ก็มีโอกาสที่เขาจะขึ้นต่อ เดี๋ยวเราค่อยไปวางแผนย่อ buy ย่อ buy เอาละกัน เรายอมโดนหนึ่งครั้งก่อนนะครับ <laughs> ก็ยอมโดน stop loss ไปก่อน เราควรจะ sell ที่ตรงนี้ก่อนนะครับ อ่ะโอเค ทองคำนะ ถ้าเป็นผมนะ ผมมองรอ sell แถว supply zone ตรงข้างบนนี้นะครับนะส่วนใครบอกว่า เฮ้ย มันอาจจะไม่ถึงอยากจะ sell ก่อน ก็แล้วแต่ถ้า sell สมมุติว่า sell ณปัจจุบันราคาตรงนี้นะ เราคิดว่าตรงนี้เป็นแนวต้านนะสมมุติว่าคิดว่าเป็นแนวต้านนะ และ sell ตรงนี้อาจจะต้องวางแผนมีไม้ 2 อันนี้เป็นไม้ 1 อันนี้เป็นไม้ 2 แล้วเดี๋ยวค่อย stop loss ทีเดียวเลย เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่ขึ้นไปแล้วมันลงเลย มันก็เป็นไปได้แหละนะครับ มันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะ อันนี้แล้วแต่วางแผน MM ใครดี อาจจะวางแผนหลายไม้นะครับไปดูที่ EU กันบ้าง EU อ้าว วันก่อนนะครับ วันก่อนเมื่อวานนะ ที่ผมบอกว่าใครที่จะ buy ตรงนี้คาดหวังให้เขาขึ้นไปหา fair value gap หรือว่า supply zone แล้วค่อย sell เนี่ย ต้องระวังการลงมาใช้ order block ข้างล่างด้วย เออ ตกลงเขาก็ลงมาใช้ใช่ไหม order block ข้างล่างนี้ ก็คือเขามาวิ่งหา liquidity ที่อยู่ข้างล่างก่อนนะครับ ทีนี้เราดูซิ มันมี liquidity ที่อยู่ต่ำกว่านี้อีกไหม มันก็มีนะ ก็มีก็คือ ไอ้ตรงที่เขาเคยใช้อ่ะ เนี่ย ตรงแนว demand zone ตรงเนี้ยนะ ถ้าเขาลงมาหาตรงเนี้ยนะครับ มีโอกาสที่เขาจะทะลุได้ เพราะว่าเขาเคยใช้มาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ โอกาสที่เขาจะเด้งขึ้นไปแล้วลงต่อ มันก็มีโอกาสสูงมาหาแนว demand zone ที่อยู่ข้างล่าง อ่ะ เดี๋ยวเราลองตี demand zone ประเภทนี้ออกมาก่อน แต่ว่าผม ถ้าไอเดียผมนะ ผมว่าเขาน่าจะขึ้นไปก่อน เพราะอะไร เพราะว่าโซนข้างบนเนี่ย คือมันจะง่ายกว่า เพราะว่าคนที่รอดัก sell หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือ มันทางขึ้นมันน่าจะไปหาง่ายกว่าถ้าทางลงเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรให้เคลียร์ liquidity แล้วว่าง่าย liquidity น้อยต้องพูดอย่างนี้นะครับ ไอ้ข้างบนเนี่ย liquidity เพียบเลยนะ ถ้าจะขึ้นไป ถ้าจะเอา liquidity ขึ้นไปหา liquidity ข้างบนเนี่ยง่ายกว่า อันนี้เป็นไอเดียของผมเนาะ แต่ว่าถ้าลงมันก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกนะ ถ้าจะลงไปอีกก็เนี่ยหาแนว liquidity ที่ตรงนี้ได้นะครับ แถว 1.09816 1.010060 น่ะได้นะ ทีนี้ถ้า ดูจากโซน time frame 1 ชั่วโมงก็เอาแนว liquidity ที่พวก fair value gap กับ supply zone ตรงนี้เป็นแนวแรกแล้วกันนะ ถ้าเขาจะขึ้นไปถึงทีนี้ ถ้าถามว่าจะเทรดขึ้นไปเนี่ย buy ขึ้นไปก่อนได้ไหม จริงๆอ่ะ ถ้าไปย่อยใน time frame เล็กอ่ะ ผมว่าถ้าเบรกตรงนี้ได้อ่ะ ถ้าเบรกตรงแถวนี้ได้ น่าจะเป็น change of character ใน time frame เล็กนะครับ ถ้าเบรกขึ้นไปได้ เรารอย่อ ถ้าเขาไม่หลุดเรา buy กลับขึ้นไปนะครับ buy กลับขึ้นไป ก็ไปหาแนว supply zone หรือว่า fair value gap ที่อยู่ข้างบนได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวไปย่อยดูใน time frame 15 นาทีสิเขามีโครงสร้างให้เห็นไหม ผมว่าคิดว่าน่าจะใช่นะ time frame 15 นาทีอ่ะ ถ้าเบรกตรงนี้เขาน่าจะเป็นโครงสร้างราคาขึ้นได้นะครับ เพราะเขามี high อยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหมมี high อยู่ที่ตรงนี้ แล้วก็ตอนนี้มี low ยังมีแล้วเนาะปึ๊บก็มีโอกาสที่ถ้าเขาเบรกตรงนี้เนาะเบรกแถว2เอ้ยไม่ใช่ 1.10469 เนี่ยเขามีโอกาสที่จะเป็นกับตัวเป็นขาขึ้นใน time frame 15 นาทีก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไป sell ข้างบน <coughs> นะก็อาจจะต้องรอในรูปแบบที่เขาเป็น change of character ขึ้นไปก่อน อาจจะไปหาแนว fair value gap ตรงนี้ แล้วก็ลงมาหาแนว demand zone หรือ fair value gap แล้วเดี๋ยวค่อยกลับขึ้นไปผมมองแบบนี้เนาะ ส่วนใครจะ sell มาจากข้างบนที่ fair value gap อันนี้ก็แล้วแต่ถ้าใครเล่นสั้นๆนะครับ โอเค ขออภัยครับ ขอจิบน้ำนิดนึง ไปกันต่อที่ น้ำมันนะครับ น้ำมันเนี่ยก็แสบเช่นเดียวกันเนาะ วันก่อนเราให้ สาม scenario เอาไว้ก็คือว่าขึ้นไปเลยนะที่ราคาอยู่ตรงนี้นะกับ ลงมาแล้วค่อยขึ้นนะอันนี้เขาเป็นแบบที่2นะกับแบบที่ 3 ลงมานี่เขาไม่ได้ทำแบบนี้กับแบบนี้เขาทำแบบที่ 2 นะก็คือลงมาก่อนแล้วค่อยขึ้นไปอ่ะทีนี้เรามาดูซิเขาไปถึง liquidity ที่อยู่ ด้านบนที่เป็น fair value gap กับ liquidity ที่อยู่ เหนือ อันนี้ขึ้นไปยังดู time frame 4 ชั่วโมง ถ้าจะดู เห็นไหม มัน แหมมันไม่ได้ผิดจากที่คาดการไว้เท่าไหร่หรอก เพราะว่าเขาวิ่งไปหา liquidity นะครับ คือถ้าเราย้อนดูนะ ใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยเขาเป็น change of character ลงมานะครับ ก็คือมี CHoCH ลงมาเขามี high อยู่ตรงนี้ นะครับ อยู่แถว2 80.2 แล้วก็มี low อยู่ที่ 65.5 ซึ่งกรอบมันกว้างมากๆอ่ะ การที่เขาจะวิ่งไปหา liquidity วิ่งไปวิ่งมาเนี่ย มันมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับ เขาวิ่ง ไปหา liquidity ตรงนี้ แล้วก็ลงมาหา liquidity ที่นี่นะครับ แล้วก็ลงมาใช้ demand zone เสร็จแล้วก็วิ่งมาหา liquidity ที่อยู่ด้านบน ก็มีโอกาสที่จะ ฉลับขึ้นไปหา fair value gap ก่อนได้เลย แต่ถ้า เขาบอกว่ารอไว้ก่อนนะ fair value gap รอไว้ก่อน เดี๋ยวฉันจะลงไปกิน liquidity ด้านล่างนะ เดี๋ยวค่อยมาหาเธอนะ เขาก็จะลงมานะครับ มาเคลียร์ liquidity ถ้าให้เดาไม่ผิดเนี่ย น่าจะต่ำกว่า low ตรงนี้ก็คือแถวแถว 70.5 มาหา fair value gap หรือมาหา demand zone ตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวฉันจะค่อยขึ้นไปหา fair value gap ข้างบนนะ โอ้ ถ้าอย่างเงี้ยบันเทิงเลยนะครับ <laughs> ก็คือโหวิ่งไปวิ่งมาแบบเนี้ยนะ หลายคนอาจจะชอบนะ เออ หลายคนอาจจะชอบมันมันดีอ่ะ มันวิ่งมันดีนะ เพราะฉะนั้น ผมก็ ให้แนว fair value gap ตรงนี้เอาไว้ก่อนนะครับ ไม่ใช่ fair value gap inducement นะครับ ที่อยู่ตรงนี้ Inducement อยู่ตรงราคาเท่าไหร่เราก็ใส่ราคาไปก่อนนะครับ อยู่ที่แถว 70.416 นะครับ fair value gap อยู่ตรงไหน เออ บางทีมันมาชอบมาใช้ fair value gap นะ ปุ๊บ fair value gap ก็อยู่ใต้ inducement ตรงนี้ แล้วก็มี order block ตรงนี้ด้วยนะครับ order block ถามว่าแข็งแกร่งไหมก็ถือว่าแข็งพอสมควรเหมือนกันนะ เพราะว่า order block ตรงนี้เขาทำให้มีการ break high นะครับ อ่ะเราก็ให้ราคา order block ไว้ก่อนอยู่ที่ 66.965 ถึง 68.850 นะครับ อ่ะ ให้3 digit ไปเลยก็คือเอาละเอียดไปเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าให้ผมมองผมว่ามี 2 แบบก็คือ 1 ขึ้นไปฉลับหา fair value gap ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยลงมาหาแนว inducement ที่ตรงนี้นะครับ กับลงมาเลย ลงมาหาแนว inducement เลยนะครับ อ่ะวันนี้เอาแค่นี้ก่อนส่วนจะลงลึกไปถึง order block หรือเปล่า อันนี้ยังไม่รู้นะ แต่แน่ ๆ อาจจะมีการลงหาแนว fair value gap นะครับตรงนี้นะแล้วถ้าใครจะ sell นะครับ ไปย่อยดู time frame เล็ก มี pattern กลับตัวยัง time frame 1ชั่วโมงนี้เขาเพิ่งเป็นจริงๆเขาเป็น BOS ตรงนี้ด้วยนะเดี๋ยวไล่โครงสร้างราคาก่อนนะครับ เขาเป็นมี high มี low ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเขาก็เป็น break of structure เขามี low ล่าสุดอยู่ตรงนี้ มี low เพราะฉะนั้น inducement ตรงนี้เราลบออกนะครับ มี low ล่าสุดอยู่ตรงนี้ ไอ้ low ของ time frame 1 ชั่วโมงเนี่ย มันก็คือ inducement ของ time frame 4 ชั่วโมงนั่นเอง ผมบอกตั้งแต่วันก่อนแล้วว่า ถ้าเราเทรดตามโครงสร้างเพียวๆเนี่ย เรามักจะโดนแบบนี้นะครับ CHoCH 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 BOS CHoCH BOS เดี๋ยวมีโดน CHoCH อีกทีหนึ่งนะ ใครที่เทรดตามโครงสร้างราคาเนี่ย บางทีอาจจะใช้ไม่ได้กับสินค้าบางประเภท หรือว่าสินค้าประเภทนั้นแต่บาง time frame นะ เพราะมันจะโดน CHoCH ไป CHoCH มาตามโครงสร้างราคานะครับ ถ้าเรามีเรื่องของ liquidity เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ย มันจะช่วยให้เราเทรดได้ดีขึ้นมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ศึกษาเรื่อง liquidity ให้เยอะๆนะ มอง liquidity ให้ออกว่า liquidity มันมีประเภทไหนบ้าง แล้วเราก็เทรดไปตาม liquidity หรือที่เขาเรียกว่า DOL หรือว่า draw on liquidity เนี่ย มันก็จะช่วยให้เราไม่โดน stop loss บ่อยๆนะครับ อ่ะ โอเค เราไปดูที่ US 30 นะครับ US 30 เนี่ย ผมคิดว่าเขาน่าจะลงมาใช้ demand zone นะ แถว 138.2 ถ้าเราลากเป็น Fibo expansion ก็คือลากจาก low นี้ไปที่ high เนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสเพราะว่ามันเป็นโซนเดียวแหละที่อยู่ในระยะที่ไม่เขาเรียกว่าระยะ false break อะถ้าอย่างเงี้ยฟึบขึ้นไปอะมันจะดีนะครับ แต่ถ้าลงลึกไปหน่อยนะครับ ลงเกินไปหน่อยเนี่ยไอการขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ทำ high นะ มันอาจจะทำให้มีการแบบ sideway อ่ะเออแต่ว่าถ้าลงไม่เกิน 138.2 เนี่ย มันก็จะทำให้ทำ all time high ได้อีกทีหนึ่งนะครับทีนี้ถ้าเราจะ buy เราก็ต้องมี stop loss ด้วย เพราะว่ามันก็มีโซนที่มันอยู่ด้านล่างแบบนี้อีกนะครับ ถ้าใครจะ buy ที่โซน demand zone โซนแรกเนี่ยแถว 41,435 ถึง 41,573 เนี่ย หรือว่าแนวตามพวกแนว Fibo false break เนี่ย อาจจะต้องมี stop loss เผื่อไว้ด้วยนะ อาจจะ stop loss ที่ต่ำกว่าโซนอะไรเงี้ย หรือ stop loss ที่ต่ำกว่า 161.8 นะครับถ้าเขาลงมาเนาะ ทีนี้ถ้าสมมติเราโดน stop loss เราอาจจะพักไว้ก่อน เพราะว่ามันมีโอกาสเลยที่จะลงมาหาแบบพวก demand zone ลึกๆอะ่ะ เรารอดูความชัดเจนก่อนดีกว่า หรือว่าถ้าจะ buy ที่โซน demand zone ที่มันอยู่ลึกๆเนี่ย ขอให้มี confirmation นะ confirmation หมายถึงว่า pattern กลับตัวใน time frame เล็กแล้วค่อย buy จะดีกว่า แต่ว่าถ้ามันอยู่ในโซนเนี้ย โซน demand zone ตรงเนี้ย ก็คือสามารถที่จะเข้าได้เลยนะ เพราะว่ามันอยู่ในระยะ false break อยู่เนาะ อ่ะ โอเค US 30 น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็คือเน้นย่อ buy แต่ถ้าสมมุติว่าใครที่จะ buy โซนนี้เลยเนี่ย อาจจะต้องเผื่อไม้ที่อยู่ข้างล่างด้วยนะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะลงไปข้างล่างได้อยู่นะ เผื่อบางคนคิดว่า เฮ้ย ตรงนี้เป็นแนวรับไม่หลุด low หรอก เดี๋ยวจะ buy กลับขึ้นไปเลยอะไรเงี้ย ก็ต้องเผื่อไว้ให้ดีด้วยแล้วกันนะ เผื่อมันลงมา โอเค ไปดูที่ XAG ครับ XAG เนี่ยต้องไปดู time frame น่าจะ 1 ชั่วโมงหรือ 15 นาทีที่วันก่อนเราคุยกันไว้เนาะ อ่ะ ถ้าเป็น time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยเขาวิ่งหา liquidity ที่เป็นโซนอยู่ก็คือ demand zone วิ่งลงมา แล้วก็ขึ้นไปใช้ supply zone ที่อยู่ด้านบนนะ ก็มีโอกาสที่จะทำ all time high ไม่ใช่ทำ all time high ทำ high ใหม่ได้ก็คือทำ new high ใหม่ได้นะ แต่ถ้าเขาโหดสายโหดเนี่ยอาจจะย่อลงมาใช้พวก demand zone ที่อยู่ข้างล่างที่เขาเพิ่งสร้าง แล้วค่อยขึ้นต่ออะไรเงี้ยนะครับ ก็มีโอกาสเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเราก็ เตรียมโซนไว้ก่อนดีกว่า โซนที่เขายังไม่ใช้อ่ะพวกโซนพวก fresh zone ตรงเนี้ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับ demand zone ตรงนี้ อยู่ที่ราคา 31.01 ถึง 31.20 เนาะอ่ะให้โซนไว้ก่อนเผื่อเขาลงมาใช้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นไปนะครับ ก็มีโอกาสเป็นไปได้เนาะอ่ะให้โซนไว้สักหนึ่งโซนก่อน หวังว่าคงจะไม่หลุดแล้วลงมาหลุด low นะ <laughs> ทีนี้เราไปดู 15 นาที 15 นาทีเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีของการที่เขาทำโครงไม่ใช่ทำโครงสร้างราคาทำแนวต้านแนวรับหลอก ตอนแรกเนี่ยเขาทำแนวต้านไว้ตรงนี้นะวันก่อนเนี่ยแล้วเขาก็ทำแนวรับหลอกไว้ตรงนี้ก็คือ equal low กับ equal high ใช่ไหมเขาฉลับลงมา <coughs> เคลียร์ liquidity ที่อยู่ใต้ equal low เสร็จแล้วเขาขึ้นไปเคลียร์ liquidity ที่อยู่เหนือ equal high ซึ่งมี supply zone ตรงนี้อยู่ที่ผมบอกว่าเออให้ sell ตรง supply zone ตรงนี้นะครับ ทีนี้ sell ลงมาแล้วเขาไม่หลุด low อ่ะเขาไม่หลุด low เขาทำ sideway ต่อแสดงว่า liquidity เขายังไม่เพียงพอนะครับ ทีนี้พอ liquidity เขาไม่เพียงพอเนี่ย มันก็มีโซนที่อยู่ข้างบนเนี่ยที่ผมบอกไว้เนาะ มีโซนที่อยู่ข้างบน มีโอกาสที่เขาจะขึ้นไปใช้แล้วลงกลับมาได้ หรือลงมาหาแนวที่เราตีกันไว้เมื่อกี้ใน time frame 1ชั่วโมงตรงไหน ตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยน่าจะเป็นโซนแถวเนี้ยนะครับ ลงมาใช้แล้วค่อยขึ้นไปหาโซนข้างบนก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราเทรดอะเราต้องดูเรื่องของพวกโซน แล้วก็เรื่องของ liquidity พวกแนวรับแนวต้านเนี่ยส่วนใหญ่มันมักจะวิ่งไปหาแล้วก็ไอ้พวกโซนหลอกพวกนี้ระวังให้ดีนะครับเขามีโอกาสเคลียร์ liquidity แล้วค่อยไปนะครับเคลียร์ liquidity เนี่ยแล้วค่อยย่อลงนี้เนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าบอกว่าจะเทรดยังไงอาจจะต้องรอนะครับ ถ้าใน time frame 15 ทีผมเอ้ยดูใน time frame 1ชั่วโมงดีกว่า มันเห็นชัดกว่านะครับ ถ้าจะ buy รอลงมาหาพวกแนว demand zone แล้วค่อย buy กลับขึ้นไป หรือถ้าจะ sell ก็รอแนว supply zone เนี่ยอาจจะเป็น order block ตรงนี้เนาะผมไม่ได้ตีไว้เมื่อกี้นี้นะก็เป็น order block ที่อยู่ข้างบนนะก็คือราคา 32.42 ถึง 32.7 นะครับอ่ะก็รอนะครับ ให้มันถึงโซนก่อนแล้วเราค่อย action ถ้าขึ้นมา order block sell แล้วก็มี stop loss ถ้าสมมุติว่ามันขึ้นมาหา order block เราก็ sell ตรงกลางโซนนี่แหละ แล้วก็มี SL เหนือโซนขึ้นไป หรือถ้าเขาลงมาหาแนว demand zone อันนี้ขอให้มี pattern กับตัวใน time frame เล็ก buy นะครับ แล้วก็มี SL ต่ำกว่าโซนหรือว่า 1 เท่าของโซนอันนี้แล้วแต่เราวางแผนนะครับ โอเคนะก็มาถึงตัวสุดท้ายละ XAG นะก็น่าจะมีประมาณนี้ วันนี้มี non farm นะครับ ประกาศตัวเลขตอนทุ่มครึ่งนะ ใครที่ไม่อยากรับความผันผวนของราคาก็ไม่มี position จะดีกว่านะถ้าใครชอบซิ่งก็เชิญนะครับ เพราะว่าได้ซิ่งแน่นอนนะคืนนี้นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเราพบกันใหม่วันคลิปวันอาทิตย์เดี๋ยวผมทำคลิปให้นะครับ สวัสดีครับ